ล่า
จ้า
ล่า ปี้เป๋นหยังอะล่า
บ่จี้ฮู้ตั๋ว
หยัง
ใค่อยากกิ๋นลาบอ่ะ
แล้วปี้หยังมาเจ็บเนื้อเจ็บตั๋วปี้ไปหมดนี่
ก็ป้อละก้า
แล้วอี่ป้อขังปี้หยังนี่
เออ เดี๋ยวป้อก็มานะ ปี้ใจ๋เย็นๆ เน่อ
โอ้ แสง น้องเอ๋ย ฮู้คิงแล้วบ่เฮ้ย แสง
ฮะ ฮู้แล้วกา
ฮู้คิงแล้วนะ เนี่ย
โอ้ น้องเป๋นไงพ่อง น้องเอ๋ย น้องเป๋นไงพ่อง
ไอ้แสง น้องเป๋นอะหยังเนี่ย
น้องอัน เดี๋ยวน้องนั่งก่อน เดี๋ยวค่อยอู้กั๋น เพราะว่าเรื่องมันอาจจะยาวเนาะ
ไอ้แสง เปิดประตู๋หื้อน้องออกไปก่อน
บ่ได้นะ บ่ได้นะ เดี๋ยวฟังเปิดนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวป้อ
บ่ได้เปิดเตื้อ อัน ลุงเปิ้นอัน เปิ้นห้ามไว้ เดี๋ยวเปิ้นจะมาป่อยน้องคนเดียวไว้กา ไอ้บักก้า เดี๋ยวลุงเปิ้นจะเดือดแหมเมาะ
ละอ่อน โอ้ ยังอยู่กั๋นอยู่กา วิ่งบ้านกั๋นเด้อ
อยู่เนี่ยครับ น้องเอ๋ยเป๋นหยัง โอ้ ผมว่าน้องเอ๋ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ อี่ป้อ
ฮะ
น้องเอ๋ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ อี่ป้อ
ฮะ บ่มีก๋านมีงานอย่างเงี้ยเนาะ เซาะแอ่วสามวันข้ามวันข้ามบ่ เออ
เออ เออ เออ เป๋นห่วงน้องเหมือนกั๋น
เนี่ย เอ้ย
อี่ป้อ
ฮะ นี่เป๋นหยัง มึงเป๋นหยังอีก
เจ้าก็บ่ฮู้ว่าเจ้าเป๋นอะหยังเนี่ย
เออ ก็นะ
แล้วเจ้าเป๋นอะหยัง เจ้าเจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว เจ้าหมดเลยป้อมาขังเจ้าหยังเนี่ย
ขังกะ สูฮู้หยัง
ขังหยัง
หญ้าเขียวน่ะ มันมาป่อยผี ผีกะเข้าสู่ฮู้อ่ะ หญ้าเขียวมันเป๋นผีกะนะ
อี่ป้อฮู้ได้อย่างใด
เออ จะไปปาก ฮู้กะ
อี่ป้อป่อยเจ้าออกไปก่อน
เออ เดี๋ยวจะเปิดประตู๋หื้อ ออก หนี อ่ะ มา
แล้วป้อเป๋นอะหยัง
เออ เนี่ย
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
หน้าดำหน้าแดง
จะไปปากเจ้า
ป้อเป๋นอะหยังมาเนี่ย
เอ้ย
ฮัลโหล
หยังว่าหน้าดำหน้าแดงไปหมด
พ่อขาฮัลโหล
น้องเอ๋ยของไอ้แสง เอาเนาะ
เออ
หัวดี
โอ้ย
ป้อนะกะขังน้องอะ ไอ้ก้อน
จะไปบอกหื้อใผฮู้เน่อ ว่าอะหยังเกิดขึ้นวันนี้นะ
มันมีหยังครับป้อครับ
บ่าเดี่ยวนี้ หญ้าเขียวมันเป๋นผีกะ ฮู้บ่
หญ้าเขียวนี่นะ หญ้าเขียวบ้านใต้นี่นะ
หญ้าเขียวบ้านใต้เนี่ย เป๋นผีกะ
เฮ้ย มันเป๋นไปได้ไงป้อ บ่ใจ้ก้า ป้อไปใส่ร้ายเปิ้นก้า
บ่ใส่ร้ายใส่หยังใส่หยัง หมู่สูของกระบวนการศาสตร์ตาสักตาแท้นะ ป้อจริงๆ เน่อเฮ้ย ป้อกูอย่างล้ำเหลือ ฮะ
เอ๊ะ สับ สับ เอ๊ะ สับ ไอ้แสงขี้สับกับสับอย่างคนไฟจะไปไหนเว้ย
กูเป๋นผี
คนนั้นนะ สับตี้ไหนบ่ฮู้เนี่ย
ฮะ
สับคนไฟ
โอ้ ต๋ายแล้ว เอ๊ะ สัตว์ติดอัน ติดอี่ป้อก่อนี่ ติดลุงก่อ
โอ้ ไปว่าไปเลยเนอะ
เอ๊ะ กินลองดมมาเลยก่อน
โอ้ ขี้ผ่อปุ้น ขี้ผ่อปุ้น ไปตางบ้านใต้ปุ้น เขียวหันควันก่อ สีขาวๆ ขึ้นปุ้นอะ
โอ้ ไฟไหม้บ้านป้าเขียวเนี่ย
อันนั้นมันบ้านยายเขียวนี่
ไฟไหม้
ไฟไหม้บ้านป้าเขียว
เออ
โอ้ ไปคอยรอ
เดี๋ยว
ไป ไป เอารถไปก่อนบ่
ไปจ้วยป้าเขียว
ไป ไป ไปจ้วย ไปจ้วยเปิ้น ไปจ้วยเปิ้น ไปจ้วยป้าเขียวครับ ไปจ้วยป้าเขียว
ปี้มึง
มาแล้วอะ โดน มาแล้วโดนไฟเผาใน อยู่ในตู้ไฟแล้วก็มา
เออ เดี๋ยวป้อมึงจะ
ไปส่องบ่ลอ ไปส่องบ่ลอ
แก้ว แก้วเอ้ย ละแก้ว เปิดประตูหื้ออุ้ยกำมอ โอ้ บ่มีแล้วลูกเอ๋ย บ้านอุ้ย ปู่ปันมันมาเผาบ้านอุ้ยแล้ว
โอ้ เป๋นหยังอะอุ้ย
ก็อุ้ยไปหันมันกิ๋นกบกิ๋นเขียดเป๋นผีโพงกะ แล้วมันก็หาว่าอุ้ยเป๋นผีก๊ากะ อุ้ยก็เลยผิดกับมันน่ะ มันเนี่ยยังได้มาฮู้เนี่ย มันเผาบ้านอุ้ยแล้วอุ้ยจะไปอยู่ตี้ไหนเนี่ย
เออ อี่อุ้ยมาอยู่ตะคาบก่อนเนาะ กะเดี๋ยวอัน กิ๋นข้าวกิ๋นหยังมาหรือยังเนี่ย
บ่ได้กิ๋นนะ อุ้ยฟั่งตี้ออกก๋องไฟมานี่ ถ้าหลับนี่ปันต๋ายนะเอ้ย
เออ เออ อ่ะ ก่ำลังเตกับข้าวพอดีอ่ะ มี
แก้วเอ้ย อี่แม่ว่า ไปบอกหื้อป้อหลวงบ่ ว่าปู่ปันมันเป๋นผีโพงนี่
ก็เดี๋ยวก่อนบ่ กิ๋นข้าวกิ๋นป๋าก่อนบ่ อุ้ยบ่ แล้วค่อยว่ากั๋นใหม่บ่
อุ้ยกิ๋นบ่ลงนะ อุ้ยใจ๋บ่ดี อุ้ยขอยาดมหน่อยเหรอ
เอา อุ้ย เอา เนี่ย
ก็มึงเขากิ๋น กิ๋นแล้วก็ไปหาป้อหลวง ป้อแขวนหื้ออุ้ยกำเน่อ อุ้ยขอนอนจื้อหลังนี่สักกำว่าอุ้ยใจ๋บ่ดี
ต๋ามใจ๋อุ้ยเต๊อะ
อีนี่ก็เมาจะกิ๋น กูปอจะต๋าย มันเป๋นหลานประเภทไหนประมาณว่า เฮ้ย ก็มีเตี้ยกู เออ เออ
แต่ว่า เดี๋ยว อัน โอ้ยเขียว เฮาขอถามกำลอ อัน แต่ว่าอันลุงปันเป๋นผีโพงแต๊กา
แต๊กะป่วยอีแก้ว มึงปะมึงอายุเต้าใดแล้ว อุ้ยจะจุมึงเอาหยัง
โอ้ บัดโอ้ มันปกติเปิ้นก็เป๋นคนดีเหรอ ไปใส่บาตรกู้เจ๊าเหียเหรอ เปิ้นเป๋นผีโพงได้อย่างใด
มึงบ่เจื้ออุ้ยนะ มึงไปเซาะป้อหนานป้อแก่นะ ปีนคันไดมากะ ถ้ามึงบ่เจื้ออุ้ยก็
โอ้ โอ้ สองคนนั้นมาพอดีเลย ไอ้แสงก้อนปะ โอ้ ไปไหน
เออ
ที่จะไปไหน ฮะ
ก็ว่านะ
เดี๋ยว
ไอ้ก้อนมันปลาหำมาเนี่ย
สวัสดีครับไอ้เปง
เออสวัสดี
อ๋อ
เดี๋ยว
จับขันโตกสวัสดีเนาะ
มา
เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้อัน
จับขันโตก
กินข้าวอยู่นี่มาปะด้วยกัน
เดี๋ยวกินข้าวกับอย่างนี้ไอ้เปงนี่
มาโอ้เขียวโอ้เขียว
เออ
แกงอย่างนี้โอ้ลาบหอกกันนี่ไอ้เป้ง
คนเนาะ
เออกินไปเถอะ โอ้เขียวมาพักบ้าน บ้านไฟไหม้มีแล้ว
เอาเนาะ
โอ้อุ้ยเขียวก็มาเฮ้ยนี่ได้เนี่ยอุ้ย
เออ
ไอ้มูนี่ มึงลุกที่ไหนมานี่
อุ้ยเขียวไฟไหม้บ้านอุ้ยเขียวผมไปดับเธอบัตตันสักคำอ่ะ ไม่ใช่ได้ไฟไหม้บ้าน
ก็หนีไฟไหม้มาเนี่ยเอิ้นหาไฟก็มาอยู่สักคนกับไปตรงอ่ะดับปัดตันอ่ะ
เขาโลดไฟมัน บัดตันสกรรมมาไหม้หมดลึง
เออ
แล้วอุ้ยเขียวไม่ใช่ได้ไฟไหม้บ้านตัวเก่าไหน
เออนะ
กูไม่หู้กูรับอยู่นะกูเกือบตายไฟไหม้ขิง
เออ
ตะกี้นะอัน ไอ้ก้อนโอ้ยเขียวเปิ้นบอกนะ ว่าป้อของสาวที่สู่เขาไปแอลนั่นเป็นผีโพงเนื้อปูปันนะ แสงเออแสงฮาก็ขอโทษว่ะ
ไฟ
ฮะแต่ว่า
ลุงปัน
เออ
ลุงปันนะครับ
ลุงปันเนี่ยครับมันเป็นผีโพงแต่ว่า
ก็อัน โอ้ยเขียวบอกเขาตะกี้เนี่ยโอ้ย
แต่ว่าอันอุ้ยเขียวมันเป็นจะได้เรื่องราวเป็นจะได้
แต่กับมึงไปเจออุ้ยนี่นะมึงไปฮื้อป้อนหนานะมีศีลมีธรรมเอาคันไดปิ้นน่ะมันจึงขึ้นบ้านมาได้มันก็
แล้วเดี๋ยวก่อนอุ้ยเขียว
เข้าใจ
หลักฐานนี่
เออว่าจะไปหาหนานอุ่นนะหนานอุ่นบอกหนานอุ่นจะอยู่บ้านก่อน
จะไปใส่ให้ป้ายสีเปิ้นมาได้นะโอ้ยเขียวแม่นว่ะ อืม
แล้วกับไฟไหม้บ้านอุ้ยเขียวเนี่ยจะไปบอกคนหลวงแกได้นี่ มาเดี๋ยวรัฐบาลเปิดซ้ำมันจะใครให้เผาป่าเผาบ้านเผาอย่างไรนะ
แล้วกูไปใจเผาบ้านกูหลายก้อนขี้เงา
แล้วไผไปเผาบ้านอันอุ้ยเขียวอ่ะ
กูว่าปู่ปันนะ
ไปใส่ให้เปิ้นเนอร์
โอ้
เพราะกูไม่ได้ใช้ให้กับ
อีก
มันผิดกับกูหนูมันหาว่ากูเป็นผีก้านี่
โอ้เออ
เอา
เอาเอาเสียงสังยัง
มันเอาหลักฐานเนี่ยมาว่ากูเป็นผีก้า
อืม โอ้
เออเดี๋ยวก่อนอุ้ยเขียว เช้านี่นะน้องเอ้ยก็โดนผีก้าเข้าน่ะผีก้าที่ไหนบอกโอ้
อืม
แล้วกูจะไปหูจะได้ปู่ปันนี่มันหน้ากูดุ
อืม
ไอ้เพลง
ไปละอ่อนมานี่มึงอันนี้กูอิดแล้วกู
ไอ้เพลงไปป้อหลวงไป
ใจมันนี่กูขอนอนก่อนเนอะ
จะไปไหนจะชวนได้ไปไหนครับหมอ
เออจวน
กูจะไปเดือดดังอีแก้ว
ได้เป็นก็ตัวป่ะ
จะไปไหน
เอาอุ้ยเข้าไปอยู่ในเงิน
เขาไปหาหนานอุ่นบ่เฮ้ยหนานอุ่นจัดการเอาบ่อ่ะนะ
แต่เฮ้ยนานอุ่นใต้บ้านเออแต่ไปหาพ่อดำหมอ
เออนั่นนะไปหาหนานอุ่นลงไปอู้กับเปิ้ลเหรอ
ถ้ามันหูดำหูแดง
เดี๋ยวไอ้แสงคิงต้องให้ไอ้เปงไปเพราะว่าเปิ้นเป็นเขยเนาะเปิ้นเป็นหลานเขยเขาอยู่นอก
เอออันก็ได้
โอ้
เออฮะก็ลืมเกิดไปบ่เฮ้ยเอออ่ะ
แล้วแต่ไอ้เปงจะไปอู้ปหลวง
สู่เขานะกับไปตัวง่ายอ่ะ ไปเฮ้ยไปคนเดียวจะไหน
เดี๋ยวผมก็ตัวก้นไปเนี่ยกะ
ฮะ
ผมจะตัวก้นไป
ก็ไปด้วยกันนะกา
ไปด้วยกันกะสู่เขาน้ำกะไอ้จะตุย
ขอไอ้เปงเป็นคนอู้นะกาไอ้เปง
ฮะ
ไอ้เป็งเป๋นคนอู้นะ ไอ้ก้อนว่าอั้นลูก
ได้ก่ะ เดี๋ยวสุขอตั๋วไอ้มา ไอ้ไปคนเดียวก็กั๋วเหมือนกั๋นลูก โอ้ ผีนัก ต๋ายบ้านเฮา
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ เดี๋ยว ไอ้เป็ง อันนั้นมันเกิบผม อันนั้นมันเกิบผม
เออ ใส่หมดอะ ใส่ของไอ้ไป
เกิบไอ้เป็งอยู่แท้
เอาเกิบอกมา เอาเกิบอกแลกกั๋น เอาเกิบอกมา
โอ้ ตี๋นมันไปเหมือนกั๋นจะได้นะ อันนึ่งใหญ่ อันนึ่งน้อยจะได้เนี่ย อันนั้นก็
เดี๋ยวมันจะขยายคน
ตี๋นซ้ำยาวเนี่ย เออ นั่นเต๊อะ เอา เอา
ไม่เดือดนักนะ
ไป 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 โอ้ เนาะ
ยายเขียวเหี่ยว ยายเขียวเหี่ยวสิ้นเว้ย
มันกั๋วลูกคิง มันกั๋วเกินลงไปอะ จะเยี่ยวจะเตียว เยี่ยวจะสิ้นนะกี้ว่า
เออ
เอ๊ะ เรามันยังไงงัวปู่ปันเนี่ยฮะ เขาเข็ดเหงาลูกอะ
อันนี้แล้วแต่ละ แล้วแต่ไอ้เป็งเด้อ เปิ้นเป๋นน้อยเป๋นหนาน เปิ้น
ปะ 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 ไป
ครับ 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 ครับ